พรุ่งนี้มีบวชพระเนาะบวชนาค มีประชุม คณะกรรมการจัดงาน วันที่ สิบเก้า เมษายน เวลาบ่ายโมงเห็นว่างั้น แล้วก็ ตอนคืน ภาคค่ำก็มีส่งอารมณ์ทั้งหลายกลุ่มนะทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะ วันนี้ทาง รายการคลิกใจก็รับงานเรื่องของการทำตลปัตรธรรมะเนี่ยนะ ตลปัตรหัวข้อธรรมะสี่สิบเก้าหัวข้อไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะไปหาเจ้าภาพช่วยนะก็อนุโมทนา อนุโมทนากับเจ้าภาพไฟฟ้านะ คุณสุกัญญา สุริยะจันทร์เนี่ยนะ เป็นเจ้าภาพไฟฟ้าให้ทุกเดือนนะ เดือนนี้ค่าไฟเพิ่มมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะจากเดือนที่แล้ว เก้าพัน นะ อากาศร้อนนะเปิดแอร์กัน โดยเฉพาะเวลาเรียนหนังสือนะเรียนอภิธรรม กับเวลาสวดมนต์ทำวัดนี่ต้องเปิดแอร์แล้วตอนนี้ไม่ไหวร้อน แล้วก็ อนุโมทนากับอาจารย์แสงโสมริ้วตระกูลนะ นะบริจาคแล้วก็ญาติโยมอีกหลายท่านนะที่บริจาคพิมพ์หนังสือเข้ามา สักสิบกว่าท่านยี่สิบท่านเห็นจะได้แล้วตอนนี้นะ นะเพราะหนังสือนี่ก็ต้นฉบับนี่ ถ้าพิมพ์ สามพัน เล่มก็ตกเล่มละหกสิบห้าบาทเนี่ยนี่เคาะแล้วนะ นะประมาณสัก สองร้อยหน้าเนี่ยภาพสีสีทั้งเล่มนะ นะ อาจจะมีขาวดำแทรกบ้างเนี่ยนะ นะแล้วก็อนุโมทนากับคุณโอชินนะ รุ่งอรุณเกษมสุขเนี่ยนะ นะเป็นเจ้าภาพ บอกเดี๋ยวจะหาชักชวนเพื่อนมาช่วยนะเป็นเจ้าภาพเก้าอี้หลุย นะสิบสองชุดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ ห้าหมื่น บาท นะทีนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ชุดละนี่นะแต่ว่าสิบสองชุดก็ เหลือห้าชุดจบแล้วนะเก้าอี้หลุยนะ นะที่พูดงี้คือให้โยมที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสทำบุญอะไรกับเขาขนาดนั้นนะครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันแค่นั้นเอง จริงแล้วมีสิ่งที่ต้องทำอีก จัดเตรียมอีกเยอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมก็คงจะรู้แล้วว่าจะต้องเตรียมอะไรคือประชุมที่ศาลาเมตตาธรรม ประชุมในสถานที่จริงจะได้รู้ว่า จะจัดอะไรยังไงตรงไหนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อย่าลืมใครมีลูกหลานนี่ยังมาบวชสามเณรนะ นะตอนนี้รับสมัครด่วนเลยนะสามสิบรูปแค่นั้นนะสามเณรภาคฤดูร้อนนะ นะมาอยู่วัดวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบสามวันเสาร์ที่ยี่สิบสามบวช สามเณรนะสึกวันที่หก เมษายนนะใครที่จะมาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบห้า สิบหก นะเสาร์อาทิตย์นะสองวันมีนาคมนี้นะคอร์สแค่รู้ นะก็มาเข้าคอร์สกัน ท่านใครที่จะมาร่วมบวชนาคก็เขาก็มานะนะ มีเจ้าภาพมาสักสิบรายสิบคนญาติพี่น้อง นะ จึงมาบวชที่นี่ก็จะบวชกันแบบเงียบๆอย่างเงี้ยนะไม่ได้มีอะไรต้องวุ่นวายมาก ไม่ต้องมาแห่กันเอาเป็นเอาตายพวกแห่ๆส่วนมากอยู่กันไม่รอดนะ จะอยากจะสึกใจจะขาดนะ นะ ไอ้พวกที่ไม่ค่อยจะแห่เนี่ยจะอยู่กันนานนะเพราะว่าส่วนมากก็ ตั้งใจที่จะมาบวชแบบเงียบๆอย่างนี้อยู่แล้วนะ มีเจตนาที่ เป็นกุศลตั้งแต่แรกนะไม่ใช่บวชเพราะว่า ตามประเพณีหรือถูกพ่อแม่บังคับให้มาบวชอะไรเงี้ย นี่พอ ไอ้เรื่องบวชเนี่ยบวชข้างนอกนี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะบวชง่าย นะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วบวชพระนะ อาจจะยากหน่อยตรงท่องท่องคำขันนาคแค่นั้นแหละนะ แต่ที่มันยากกว่านั้นคือทำไงถึงจะเป็นพระจริงๆนะนี่ปัญหาละทำไมถึงจะ ทำให้ใจเป็นพระด้วยไม่ใช่แค่ทางกายภาพแค่นั้นนะ ไอ้โกนหัวห่มผ้าเหลืองนี่ใครก็ห่มได้นะไอ้พวกที่ออกเรี่ยไรในช่วงนี้ก็จะเริ่มมีแล้ว นะ ออกเรี่ยไรช่วงกฐินช่วงพระป่าเนี่ย ปลอมตัวมาบวชนะ นะคือไม่ได้บวชหรอกนะคือโกนหัวแล้วก็ผ้าเหลืองห่มแล้วก็ทำกันเป็นหมู่บ้านนะบางทีนะ สมัยก่อนเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นมีกันเยอะนะแถวอีสาน ตอกตะเวนเรี่ยไร นะไปตั้งจุดเรี่ยไรกันเป็นเรื่องเป็นราวนะบางที นั่นก็โกนหัวห่มผ้าเหลืองเหมือนกันนะบางทีก็เห็นไปตั้งเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง นะ แบกกลดเป็นพักที่โน่นที่นี่แล้วก็เสพยาม้ากันอะไรกินเหล้ากัน นี่ก็ มีข่าวอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะ แต่การที่เป็นพระจริงๆเนี่ยบางทีไม่ได้อยู่ที่ ยูนิฟอร์มข้างนอกหรอกนะอยู่ที่การ ฝึกจิตตัวเองนี่แหละ โยมบางคนเป็นพระมากกว่าพระสงฆ์ที่บวชโกนหัวห่มผ้าเหลืองซะอีกนะ ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่นะ เพราะพระในความหมายที่เราเคารพบูชาอยู่หรือพระ สงฆ์ที่เรา กล่าวคำ สรรเสริญกันอยู่นี่ก็คือพระอริยสงฆ์นะ ท่านหมายถึงพระโสดาบันเป็นต้นไปหรืออย่างน้อยก็เป็นปรมัตถสงฆ์ นะเป็นพระที่มีรูปนามเป็นอารมณ์ นะมีกายมีใจเป็นอารมณ์กรรมฐานอยู่เสมอเนืองๆอย่างเงี้ยนะ นี่ถ้าโยมมีรูปนามเป็นอารมณ์อยู่ก็เป็น ก็แปลว่า นะเป็นปรมัตถสงฆ์นะ นะ เป็นคนที่กำลังฝึกฝนตัวเอง นะเพื่อให้ ขัดเกลากิเลสให้มันเบาบางลงไปนะ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะพระข้างนอกกับพระข้างในเนี่ยที่คนคนละเรื่องกัน นะ นะส่วนมากเราก็จะเห็นพระข้างนอกเยอะนะแต่ว่าพระที่ภายในเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นนะสักเท่าไหร่ นี่ถ้ามีพระภายในอยู่ในใจของเราอย่างเงี้ยแปลว่ามีที่พึ่ง นะที่พึ่งภายในที่พึ่งไม่ใช่แค่คุณของพระรัตนตรัยแค่นั้นนะ ที่พึ่งก็คือ ถ้าเราสามารถฝึกฝนตัวเองได้แล้วเนี่ย นะมันจะไม่กลัวตาย นะ มันจะอบอุ่นใจนะ เวลามีความทุกข์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตนะสติสัมปชัญญะมันรู้เท่าทันอยู่ นี่แปลว่ามีที่พึ่งภายในอยู่นั่นนะ นะหรือเวลามีกิเลสครอบงำนะก็ไม่ปล่อยให้กิเลสมารมันเล่นงานใจเราอย่างนี้นะ นะถ้าเราสามารถทำงี้ได้ มันก็จะช่วยให้นะการดำรงอยู่ของเราเนี่ยมันมี ความเจริญการพัฒนาภายในขึ้นมาอย่างนี้นะ นะ มันก็อาศัยการฝึกตัวเองนี่แหละรู้สึกตัวรู้สึกตัวบ่อยๆได้เจอเมื่อวานนี้โยมมาส่งอารมณ์นะเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งแล้วก็ทุกข์นะ พอไปรักษา นะ ผ่านการรักษามาดีเซลล์มะเร็ง หายไปแล้วอย่างเงี้ยนะก็ รู้สึกหน้าตาแจ่มใสขึ้นมาเมื่อวานตรวจพบก้อนอีกแล้วจะต้องไปผ่าตัดออกอีกแล้วทุกข์ขึ้นมาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ กับอีกเคสหนึ่งที่รายงานวันนี้บอกเอ๊ะ ทำไมใจไม่ทุกข์ขณะที่หมอพยาบาลให้วุ่นวายไปหมดแต่ทำไม ใจไม่ทุกข์นี่ แสดงว่าโยมเลิกยึดถือร่างกายนี้แล้วใช่ไหมนะ นะบอกจะถามคนอื่นทำไมก็ถามใจตัวเอง ไม่ต้องมาถามคนอื่นหรอกนะถามใจตัวเองมันเลิกยึดถือจริงไหม นะถ้ามันไม่ทุกข์ไม่วุ่นวายกับความเจ็บป่วยนั้นเลยนะไม่กลัวความตายเลยนะแปลว่า มันใช้ได้แล้วนะอาจจะกลับมายึดอีกก็ยังเดียวคนที่ไม่เคยฝึกเลยนะ อันนี้ถ้าเราฝึกเนี้ยอยู่บ่อยๆอย่างนั้นมันเลิกกลัวตายได้นั่นแปลว่ามันมีที่พึ่งภายในละมันมีพระภายในละ พระสติพระสัมปชัญญะเนี่ย ดีกว่าพระเครื่อง พระบูชาข้างนอกอีกนะ หลายคนก็ ถ้ายังไม่มีที่พึ่งภายในก็แสวงหาที่พึ่งภายนอกกันอยู่อย่างนั้น นะไปกราบไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ หรือไม่ก็ไปทางออกไปทางสายมูอะไรเงี้ยนะ นั่นคือพวกที่ยังหาที่พึ่งที่แท้จริงยังไม่เจอแค่นั้นนะ ถ้าหาที่พึ่งที่แท้จริงเจอแล้วมันไม่มีอะไรรกรุงรังชีวิตมันเบาสบาย นะมันไม่ต้องมาพกเครื่องรางของขลังอะไรให้วุ่นวาย ไปไหนก็มีพระสติพระสัมปชัญญะนี่ติดตามมาอยู่ตลอดเวลา จะสุขหรือทุกข์อยู่ก็รู้เท่าทันอย่างเงี้ยนะ นี่แปลว่ามีพระภายในอยู่แค่นั้นเอง นะไปหาพระอย่างนี้ให้เจอโยม นะ ไปหาให้เจอนะ ในช่วงนี้โยมก็เอาพระเครื่องมาถวายอยู่บ่อยๆนะ นะอาตมาก็จะไปใส่ไว้ในฐานพระพุทธรูป พระประธานศาลาเมตตาธรรมเนี่ยนะ นะบางคนก็มากล่องเบ้อเร่อเลยบางทีส่งไปพัสดุมาก็มีตอนนี้นะ นะเต็มบ้านไปหมดพระเครื่อง แต่ว่าหาที่พึ่งอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะส่วนมากชอบเป็นอย่างนั้นนะ มีพระรุ่นโน้นรุ่นนี้ของแท้อะไรก็ไม่รู้นะ แท้หรือไม่แท้ไม่รู้ นะมันก็แท้ทั้งนั้นแหละถ้าจะว่าไปแล้วนะก็เครื่องปั๊มออกมานะก็มีรูปพระสงฆ์มั่งพุทธรูปมั่งอยู่ข้างในนั้นนะถามว่าแท้ไหมก็แท้นะก็ปั๊มออกมาแท้ๆนี่แหละ แต่เจ้าของวัดนั้นผลิตมาจริงหรือเปล่ารุ่นโน้นรุ่นนี้จริงหรือเปล่าตามที่ค่านิยมของสังคมเขาบูชากัน บางคนเก็บสะสมมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่ พอให้เซียนพระมาส่องหาพระแท้ไม่มีสักองค์นะ เรามัวแต่ไปหาของแท้ อะไรข้างนอกกันอยู่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าไอ้พระแท้ข้างในนี่เราไม่ค่อยจะหากัน นะเพราะถ้าจิตมันสงบเย็นไม่วุ่นวายอะไรกับใคร นะสติสัมปชัญญะคุ้มครองรักษาจิตใจอยู่นี่แปลว่ามีพระแท้อยู่ภายในนี่แหละ ไม่ต้องมีพระคล้องคอสักองค์ก็ ก็อบอุ่นใจอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันจะต้องป่วยต้องตายขึ้นมาเดี๋ยวนี้มันก็อุ่นใจนะยังไงก็ ไม่ลงอบายแล้วฉันมีสติคุ้มครองจิตอยู่อย่างนี้เป็นต้น นะก็ฝึกตัวเองเงี้ยนะ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เห็นประโยชน์อะไรหรอกนะถ้ามันยังไม่เจอความทุกข์อะไรนะ อาจจะมองไม่เห็นประโยชน์อะไรนะ แต่การที่ต้องมานั่งสมาธิมัน สวดมนต์มาเดินจงกรมมาอะไรเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นประโยชน์นะหรือการฝึกสติตลอดทั้งวันเนี่ย นะพอวันหนึ่งมันมีความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาตอนนี้เห็นประโยชน์แล้วทีเนี้ย นะรู้แล้วว่าจะต้อง นะไอ้ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะ นะเป็นที่พึ่งไม่ได้สักอย่างเลยนะ ทรัพย์สินเงินทองญาติพี่น้องลูกหลานอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นที่พึ่งอะไรไม่ได้สักอย่าง นะไอ้ที่ที่พึ่งได้จริงๆก็คือใจตัวเองที่มันเข้มแข็ง มากพอที่จะ ยิ้มรับกับความทุกข์ทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยนะ นะถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยแน่นอนว่า เรามีพระแท้อยู่ภายในแค่นั้นเอง นะ งั้นโยมมาแสวงหาพระแท้อย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวาย เอ๊ะเราจะทำบุญในพระจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยากจะได้บุญเยอะๆบางทีมานั่งนี่เห็นมารอวานนี้มีโยมมารออาตมาจะถวายสังฆทาน โยมก็ไม่ไปเรียกนะแปลกนะจริงก็อยู่ในกุฏินั่งทำงานนี่เราก็แก๊กอยู่ตอนนี้ นะ โยมก็มานั่งรออยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง เดี๋ยวจะถวายสังฆทานองค์อื่นก็ไม่ถวายซะด้วยนะ นะ คือไปเสียเวลากับไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนี้นะ ฝึกใจตัวเองเราจะได้เห็นว่าโอ้ยมันทำบุญง่ายจะตายแต่อยากจะทำเมื่อไหร่ก็แค่หายใจเข้ากับหายใจออกนะแล้วก็มีสติรู้อยู่นะทำบุญเนี่ยมันง่ายจะตาย นะสติรู้อยู่ทำอะไรก็มีสติรู้อยู่เนี่ย นี่แหละทำบุญ ในการสร้างพระในตัวเอง บางทีเราแห่ชอบกันจังนะเวลาเขาจะเททองหล่อพระอะไรเงี้ย ไปกันจังเลยนะสร้างพระใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอะไรแห่กันไปสร้างกันจัง นะแล้วก็บูชาอะไรกันพิสดารพันลึกนะ อะไรออปติมัสอะไรก็ไม่รู้เทพออปติมัส เห็นเป็นข่าวอยู่นะ โอ้เห็นแล้วก็ขำเออคนเนี่ยมันก็บ้าจริงๆนะ จากหนังกลายเป็นจากหุ่นยนต์เหล็กกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ย มันหาเรื่องที่จะบูชากันเพราะอะไรมันไม่มีที่พึ่งภายในแค่แค่นั้นเอง นะแล้วเราก็จะชอบเห็นพวกดาราแล้วพวกนี้ออกมาพูดกันอยู่บ่อยๆ แล้วก็ดึงให้คนหลงไปนะในบูชาพ่อปู่นู่น บูชา พญานาคนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้พากันบูชาอะไรพิสดารพันลึกไป เสียเวลาเวลาชีวิตไปเปล่าๆแค่นั้นนะ ยิ่งถ้าเรามีพระอยู่ข้างในแล้วนี่จบละทีนี้ไม่ต้องไปเที่ยวบูชาไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อะไรมาบูชาให้วุ่นวาย อยู่ที่ไหนจิตก็น้อมเข้าไปหาคุณของพระรัตนตรัยอยู่เสมอเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ มีสติสัมปชัญญะคุ้มครองรักษาใจตัวเองอยู่เสมออย่างเงี้ยนะ ไปที่ไหนก็ไม่มีความหวาดหวั่นอะไรขึ้นมาแล้วนะข้างในมันมีศีลสมาธิปัญญาอยู่ มันมั่นคงอยู่ภายในเนี่ย นะท่านมีอย่างนี้อยู่เงี้ยไปที่ไหนก็ กลายเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ต้องบอกไว้งั้น ไม่ต้องไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างนอก นะเพราะใจเรามันศักดิ์สิทธิ์ซะเองเงี้ยนะ นะเราสังเกตดูสิทำไมบางคนเขา ปรารถนาอะไรก็มักจะได้สิ่งนั้นอย่างเงี้ยนะ นะคิดจะทำอะไรเขาก็มักจะประสบความสำเร็จก็แปลว่า เขาทำตัวเองให้ศักดิ์สิทธิ์แค่นั้นเอง นะทำปากให้มันศักดิ์สิทธิ์จะไปโกหกพกลมจะไปนินทาว่าร้ายใคร นะพูดสัจจะวาจาอยู่เสมออย่างเงี้ยนะ สร้างความศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่ปากของตัวเองไม่ต้องรอ ใครเข้ามาเสก นะคนมานั่งเสกข้าวกินอยู่นะ นะ เสกยังไงไขมันขึ้นอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะ เบาหวานขึ้นอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ นะต้องท่องคาถาจะไปโน่นมานี่ต้องท่องคาถานะ คาถาโน่นคาถานี้เมตตามหานิยมอะไรก็ไม่รู้นะ คนก็ยึดถือว่าโอ้พระเครื่องหลวงพ่อโน่นหลวงพ่อนี่นี่หนักไปทั้งเมตตา นะทำมาค้าขายขึ้น นะครับทำปากแต่ให้ศักดิ์สิทธิ์ที่พูดให้มันไพเราะอ่อนหวาน นะใจมีเมตความเมตตากรุณามีความจริงใจต่อผู้อื่นใจมันก็ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแค่นั้นเอง นะพอเราฝึกตัวเองบ่อยๆอย่างเงี้ย คนที่มันมีบุญอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะ มันก็ดึงคนมีบุญเข้ามาหากันแค่นั้นเอง มันดึงดูดกันนะคนดีก็ดึงคนดีก็มาหาตัวเองนะ เขียนทำดีคิดดีพูดดีนะมันก็จะได้คนที่เดียวกันนะนะที่จะโคจรมาเจอกัน เพราะอะไรเพราะเพราะถ้าเจอคนที่มันศีลต่างระดับกันนะพฤติกรรมมันต่างกันมันก็คุยกันได้ไม่กี่คำมันก็หนีกันแล้วแค่นั้นแหละ มันไม่ต้องไปพูดถึงอะไรอย่างอื่นหรอกนะ นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาศีลมันเสมอกันนะ มีคุณงามความดีคุณธรรมเสมอกันอย่างเงี้ยนะมันก็ดึงดูดเข้ามาหากันเอง นะหรือใครที่คิดปองร้ายกับเรามันก็อยู่ไม่ได้เองนะแพ้ภัยตัวเองไปแค่นั้นแหละ ถ้าอยากจะทำให้อยากจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเราเองหรือจะหาพระศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเองนะ นะทำที่กายที่ใจ ของตัวเองเนี่ยอย่าไปทำที่อื่น อย่าไปเที่ยวแบกเครื่องรางของขลังเสียเวลานะ นะร้อยคนก็นับถือร้อยอย่างสังเกตดูสิชาวพุทธด้วยกันแท้ๆนะ คนนี้นับถือหลวงพ่อนี่คนอีกคนนับถือหลวงพ่อนั่นอะไรสารพัด แม้กระทั่งจะปฏิบัติก็ยังยึดถือสำนักนู้นดีสำนักนี้ดีอะไรก็ไม่รู้นะ นะทีนี้ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่ภายในมันก็จะรู้ว่าอ๋อจะสำนักไหนก็ต้องฝึกสติสัมปชัญญะเหมือนกันหมดนั่นแหละ ไม่มีอะไรแตกต่าง นะ ไม่มีหลวงพ่อไหนศักดิ์สิทธิ์เท่ากับ หลวงพ่อที่อยู่ในใจเรานี่หรอกนะ นะถ้าเราห้อยพระศักดิ์สิทธิ์แต่ว่า ตัวเรามีแต่เรื่องชั่วร้ายอยู่อะไรจะมาคุ้มครองไหว นะเพราะงั้นก็มีแต่บุญของเรานั่นแหละที่จะคุ้มครองรักษาตัวเองได้ต่อให้มีห้อยพระสักองค์มันก็คุ้มครองอยู่ได้อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นไปสร้างพระให้เกิดขึ้นมาในใจอย่างนี้นะ อยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะ นะมีพระอย่างเงี้ยได้นะ พุทธภาวะธรรมภาวะสังฆภาวะอย่างเงี้ย นะสภาวะแห่งความแห่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแห่งความสงบเย็นภายใน แห่งความเมตตาเอื้ออาทรต่อกันอะไรพวกนี้นะ นะนี่คือสภาวะของ พระที่มันอยู่ภายในใจของเราเนี่ยไปหาพระชนิดนี้อย่าไปหาพระข้างนอกเสียเวลา สิ้นเปลืองเงินทองโดยใช่เหตุอย่างเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน